ดอกกระถินข้างทางที่หลายคนมองว่าไร้ค่าไร้ราคาแต่ดีมากสำหรับคนมีปัญหาสายตาและเบาหวานก่อนรับชมฝากกดติดตาม มีปัญหาตามัวฝ้าฟางเบลอต้อลมต้อกระจกรวมถึงเกล็ดกระดี่ขึ้นตามองไม่ชัดเลย มีปัญหาเบาหวานไปเก็บดอกกระถินแบบนี้หนึ่งกำมือใหญ่ๆหรือหนึ่งถ้วย แล้วนำไปต้มรวมน้ำหนึ่งลิตรต้มเคี่ยวให้เหลือน้ำครึ่งลิตรหรือประมาณสิบนาทีด้วยไฟกลางอ่อนกรองใช้เฉพาะส่วนน้ำแบ่งน้ำเป็นสามส่วนดื่มก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นช่วยลดน้ำตาลช่วยคุมน้ำตาลช่วยทำให้สายตาที่มีปัญหามองไม่ชัดรวมถึงคนมีปัญหาเกล็ดกระดี่ขึ้นตามีปัญหาฝ้าฟางมัวเบลอต้อลมต้อกระจกดื่มต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบ วันตรวจวัดสายตาตรวจค่าเบาหวานและดื่มต่อเนื่อง สามถึงห้า สัปดาห์อาการเบาหวานสายตาดีขึ้นดอกกระถินข้างทางที่หลายคนมองว่าไร้ค่าไร้ราคาแต่ดีมากสำหรับคนมีปัญหาสายตาและเบาหวานก่อนรับชมฝากกดติดตาม มีปัญหาตามัวฝ้าฟางเบลอต้อลมต้อกระจกรวมถึงเกล็ดกระดี่ขึ้นตามองไม่ชัดเลย มีปัญหาเบาหวานไปเก็บดอกกระถินแบบนี้หนึ่งกำมือใหญ่ๆหรือหนึ่งถ้วย แล้วนำไปต้มรวมน้ำหนึ่งลิตรต้มเคี่ยวให้เหลือน้ำครึ่งลิตรหรือประมาณสิบนาทีด้วยไฟกลางอ่อนกรองใช้เฉพาะส่วนน้ำแบ่งน้ำเป็นสามส่วนดื่มก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นช่วยลดน้ำตาลช่วยคุมน้ำตาลช่วยทำให้สายตาที่มีปัญหามองไม่ชัดรวมถึงคนมีปัญหาเกล็ดกระดี่ขึ้นตามีปัญหาฝ้าฟางมัวเบลอต้อลมต้อกระจกดื่มต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบ วันตรวจวัดสายตาตรวจค่าเบาหวานและดื่มต่อเนื่อง สามถึงห้า สัปดาห์อาการเบาหวานสายตาดีขึ้นดอกกระถินข้างทางที่หลายคนมองว่าไร้ค่าไร้ราคาแต่ดีมากสำหรับคนมีปัญหาสายตาและเบาหวานก่อนรับชมฝากกดติดตาม มีปัญหาตามัวฝ้าฟางเบลอต้อลมต้อกระจกรวมถึงเกล็ดกระดี่ขึ้นตามองไม่ชัดเลย มีปัญหาเบาหวานไปเก็บดอกกระถินแบบนี้หนึ่งกำมือใหญ่ๆหรือหนึ่งถ้วย แล้วนำไปต้มรวมน้ำหนึ่งลิตรต้มเคี่ยวให้เหลือน้ำครึ่งลิตรหรือประมาณสิบนาทีด้วยไฟกลางอ่อนกรองใช้เฉพาะส่วนน้ำแบ่งน้ำเป็นสามส่วนดื่มก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นช่วยลดน้ำตาลช่วยคุมน้ำตาลช่วยทำให้สายตาที่มีปัญหามองไม่ชัดรวมถึงคนมีปัญหาเกล็ดกระดี่ขึ้นตามีปัญหาฝ้าฟางมัวเบลอต้อลมต้อกระจกดื่มต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบ วันตรวจวัดสายตาตรวจค่าเบาหวานและดื่มต่อเนื่อง สามถึงห้า สัปดาห์อาการเบาหวานสายตาดีขึ้น